เจ้าเฮ็ดแนวใดเอาคันเบาหลีเอาให้เฮ็ดแนวใดเอาลูก เอ้า
นบเอาได้แม่
นบเนี่ยเบาหลีสอนตลอด
เออ
คันเวลามีคนเอาให้เครื่องแหละและนบเด้อ เวลาเพิ่นเอาขนมเอาหยังให้แหละนบเด้อสมมุติเบาหลีเอาให้เอา อย่าเบาหลีบ่ให้บัดนี้เด้อ
<laughs>
เอาสมมุติเบาหลีเอาให้เอาเบาหลีสอนเจ้าให้เจ้านบเด้อลูกเบาหลีเอาให้สมมุติว่าเด้อแล้วก็คันเพิ่นเอาให้นะนบเด้อ เอานบขอบใจอีกทีหนึงดู
ขอบใจ
เบาหลีสอนให้เบิ่งซื่อเจ้าว่าเจ้าเขาให้ไหมลูก สบายดีพี่น้องเด้อลูก
สบายดี
เจ้ามาแต่ไส
มาแต่เล่น
กินบ่มี
กิน
ฮะ
กิน
กินโอ้มื้อนี้เว้าฮู้ความ
เอ้ยเว้าม่วนเด้มัน
มื้อก่อนน่ะก็คือ แม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจำได้ในคราวหนึงแม่น้องแก้วมณีพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิเว้า ที่จริงอ่ะแม่น้องแก้วมณีอะเมื่อก่อนน่ะหายเฮาหายย้อนว่าเฮาซื้อดินในเฮือนนี่แหละบ่ได้แบ่งให้เพิ่นเนาะบิลลี่เพราะว่าดินมันพอดี3เฮือนน่ะนะพี่น้องคันสิแบ่งให้เพิ่นก็ย้านมันบ่พอดีกันน่ะนะ และแม่น้องแก้วมณีก็ค่อนข้างว่าแบบบ่พอใจเฮานะแต่เฮาก็บ่ให้เพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นก็บ่เข้าใจ คือเฮานี่ก็ ของเฮานี่ก็แบบ ผู้ใหญ่เนาะเพิ่นฝากให้ซื้อให้ก็ คือเว้าแหละเวลาไปหมู่บ้านต่างๆคันว่ามีหมู่บ้านเดียวกันเฮาถ่ายหลายคลิปนี่ผู้หนึ่งได้นี่ผู้หนึ่งบ่ได้เพิ่นก็ประท้วงพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ติเพิ่นดอกเนาะเพิ่นก็บ่เข้าใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเต็มที่ส่ำที่เฮาเฮ็ดได้คือมื้อนี้ก็เห็นน้องแก้วมณีมาที่จริงอั่นไปเฮือนนี่ <laughs> น้องแก้วมณีบ่อยากกล้าไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่อยากกล้าไปเลยเฮือนน้องแก้วมณีนี่
อืม
แต่ว่าเบิ่งสิหาอันนี้ให้ก่อน เอามีให้น้องแก้วมณีก่อน
บาร์เบอรี่สิเอามีให้แก๊สหนึ่ง เป็นยังเฮ็ดกันหน้าเศร้าแท้ บ่แกมื้อนี้ เออปัดออกให้กิบแก้งงามๆได้แม่
โอ้ไปขาวไปเลยขาวได้เด้อนี่พี่น้อง
เออ
ก็คือ น้องแก้วมณีนี่ก็ เป็นเด็กน้อยที่ว่าน่ารักคนหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
จะได้ไหมอ่ะ
เอาบ่มี มื้อนี้ฮะบ่ค่อยดื้อปานใดพี่น้องเอ้ย คือแต่เก่าหั้นดื้อ เสียงไฟห้อง แม่จะห้องบ่บ่แม่นเนาะแม่จะไปไส
เอาไปแท้
แม่จะไปแท้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมี
<laughs>
นี่พี่น้อง ห่อหนึ่งพอเนาะ
เยอะเบอร์
เอาห่อเดียวแล้ว ตัวนี้เอาให้เขาซะเนาะ ฮะ
ไม่ได้
ตามเจ้าแล้ว
<laughs>
เจ้าให้ข่อยบ่ ฮะ
เอ๊
จะเอาเบิดนี่บ่
ถือแพ้บ่เอาหมดนี่ฮะ
เจ้าถือแพ้บ่จะเอามานี่ลูก แนมกล่องพี่มายับมาพี่มาแก่งอยู่บ่
อืมแต่
แพ้บ่ เจ้าแพงบาเบอรี่อยู่บ่ ฮะ
ข้างบน
แพง
<laughs>
<laughs> มื้อนั้นจะคือว่าบ่แพงบาเบอรี่เลยลูก มื้อนั้นบ่แพง
เครียดมื้อนั้นเนาะ
มื้อนี้หาแพงแล้ว แพงแล้วมื้อนี้ <laughs> บ่แพงก็ได้สิบ่ได้มีเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไว้คืน
<chuckles>
เอาบัดนี้แหละ ถือแพ้บ่ลูก ฮะ ถือแพ้บ่ ขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นนี่สบายดีเพิ่นนี่ขอบใจเพิ่นนี่
นบขอบใจเบิ่ง
ใจ
เออขี่เบาะกะแบบอันนี้ยับออกไว้ลูกไปพากันยับไปนั่งพุ่นเด้อนั่งเลย
นับไปนั่งพุ่นก่อนปะ
เลยเอิ้นเด็กน้อยนี่ไปนั่งพุ่นไว้ลูกไป
นับไปนั่งพุ่นก่อนปะ
เออเอิ้นนั่งพุ่นเด้อ เวลาเราถ่ายคลิปเขาเจ้ามักหยอกกันพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็คือน้องแก้วมานี่นี่เป็นเด็กน้อยผู้หนึงที่ข่อยแพงแล้วก็ตลกพร้อมเด้พ่อเจ้าโทรมาอยู่บ่
บ่ได้โทรมา
พ่อเจ้าบ่ได้โทรมาเลย บอกพี่น้องเพิ่นดูพ่อเจ้าอยู่ไส
พ่อติดคุก
ติดคุก เพิ่นเป็นหยังคือติดคุกลูก
บ่จักมัน
บ่รู้จักมัน <laughs> บ่รู้จักมันเจ้าอยากบ่ขนมอยากบ่
อยาก
เบาบิลลี่บ่ได้ไปเฮือนเจ้าหลายมื้อแล้วแม่นบ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนี่ยก็บ่ได้ไปแหละโตหายหมู่หมู่ก็บ่กล้าไปแหละคันโตแพงหมู่จะหมู่กล้าไป คันโตหายจะหมู่บ่ไป อย่าหายหมู่ บ่ไปจะอย่าคันย่าเจ้าก็บ่ได้กินขนมบ่ได้กินหมี่ได้คันน่ะบ่าวบ่ไปได้
บ่ไปจะอย่า
แพงอยู่บ่แพงบ่ลี่อยู่บ่
แพงหมด
แพงหมด <laughs> เอาอันนี้ตั้งไว้นี่มีจันมากล่องข่อยวันนี้ข่อยสิหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อือ
อยากบ่ขนมอยากบ่
อยาก
จะหน่อยกินขนมเนาะ แม่เจ้าช้อนเจ้านั่นได้ให้เบาหลี่เพิ่นว่าได้ลูก
โอ้จัก
เอาเว้าแล้วนะเว้าโลด
บ่จักมาเฮา
แม่เจ้าบอกให้เว้าได้
เฮา เอา อย่ามานึงจะบ่มาดี
บอกว่าให้เจ้ามาเล่นน้ำข่อย โอ้ บัดนี้เจ้าอยากเล่นน้ำเบาบิลลี่อยู่บ่เจ้าน่ะ
จะเล่นอย่าไปเล่นน้อยอย่าไปบัก
เออเจ้าอยากมาเล่นอยากมาเบิ่งข่อย
เออ
เจ้ามาแล้วเด้อ
เออเอ้ย
แต่ว่าน้าบ่าวบ่ได้ให้เจ้าดอกน้าบ่าวบ่ได้ให้เจ้าดอกเจ้าเห็นน้าบ่าวน่ะเขามาหาแล้วเด้อ แต่ว่าคันแม่เจ้าอยู่น้าบ่าวบ่กล้าหาได้ยันแม่เจ้าให้น้าบ่าว ก็คือมันเป็นจังซี่ทุกคนก็คือว่าดินตอนเนี้ยที่แรกน่ะ
อืมอืม
ว่าสิแบ่งให้เฮือนนางเลือนางอันแก้วมณีนำแต่ว่า
ฮะอาบแล้วนะฮะบ่
ก็คือแม่
<chuckles>
มันก็บ่พอกันนะพี่น้องเอ้ย บ่พอกันแล้วก็เลยว่าบ่ได้ช้ำ อยากได้บ่รถถีบ
อยากได้
ฮะ
อยากได้
อยากได้เจ้าขี่เป็นบ่
เทพเป็น
เบิดบ้านนี่ยังบ่ทันมีไผได้รถถีบได้เดี๋ยวนี้บ่มีไผขี่รถถีบได้
เฮาบ่ไป
ฮะ
เฮาบ่ไป
เจ้าบ่มี มีนะเจ้ามีรถถีบอยู่
เล
ฮะ
เล
เอาเห็นเจ้าขี่รถถีบอยู่มื้อน่ะ
แล้วทิพข้าวมัน
รถถีบเขา
เอาโอเค
ฮะ
เอาโอเค
เออเจ้าคอขี่ เพิ่นอยากได้รถถีบพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่า อยากได้สีหยังลูกอยากได้สีหยัง
สีส้ม
สีส้ม เจ้าอยากได้รถถีบสีส้ม เจ้าขี่เป็นบ่สรุปแล้วนี่ขี่เป็นอยู่บ่คนแนวนี้
เป็นแหละ
เป็นเนาะ
เฮ็ดตัวเป็นตาแพงมื้อนี้เนาะ
เฮ็ดตัวเป็นตาแพงไหม เอา เบิ่งเด้อ
<chuckles>
เอาเว้ากับเพิ่นโดนี่ เจ้าอยากขอหยังนำเพิ่น
คอละทิพ
เจ้าอยากได้รถถีบ สบายดีเพิ่นเด้อลูก
สวัสดี
เพิ่นแพงเด้อลูกเอ้ย เนี่ยพี่น้องเอ้ยบิลลี่ก็ส่งคลิปเนาะเอาลงสตอรี่พี่น้อง <laughs> แพงเบาลี่ได้ไหมเด้อแต่ว่าเบาลี่ให้เบาลี่ไปหาเจ้าอยู่เฮือนเบาลี่บ่กล้าไปได้ แม่อย่า บ่กล้ายันแม่เจ้าฮ้าย
บ่กล้าจ้า
บ่กล้าก็อย่าถ้าข้อยบ่ไปเฮือนเจ้าเจ้าสิมาหาข้อยอยู่บ่
เออ
มา
ไอ้คันเจ้าเห็นข้อยเจ้าย่างมาหาข้อยเด้อบัดนี้เด้อ
น้องเก็บนี
เจ้ากินหมดบ่มีผู้เดียวนี่กินหมดบ่
้
กินหมด
ฮะ
กินหมด
กินหมด
กินหมด เจ้าบ่หนาวบ่เจ้าบ่หนาวบ่ลูก
หนาว
เออไปมายับมาพี่ไปลูกไปหายับไปพู้นไปถือแก๊สมีเจ้านี่ไปพู้ไปอยู่ต้นไม้พู้นไป
ถือไว้บ่
บ่จับนี่
เออเขาเจ้ามาใกล้แล้วเขาเจ้าเว้ากันแล้วเสียงมันอ่อนลูกเออ
แดดบ่
นั่งนี่เลยก็ได้นั่งแม่
<chuckles>
<laughs> เป็นหยังเป็นหยัง เห็นเจ้าเห็นเบาหลี่มื้อน่ะเจ้าบ่กล้าเข้ามาหานะแม่เจ้าบ่ให้เจ้าเข้ามาหาเบาหลี่บ่ลูก
มา
ฮะ
ทำไมมา
เจ้าไม่อยากมาหาเฮ็ดหน้าจบดีไหมอย่าเฮ็ดหน้านั่นไหม
เฮาอย่าไปเล่น
เจ้าจะไปเล่น เห็นคีย์บอร์ดกับแบบย่างมาหาตลอดนะย่างมาซ่อมๆเวลาถ่ายคลิปคีย์บอร์ดมาเลาะเบิ่งตลอดคงค่อยบ่ได้ไปเฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เออแม่นบ่ได้ไปหา
คิดฮอดและคิดฮ้อดและบ่ได้กินขนมดนเลย
โอ
มื้อนั้นได้กินขนมมันดื้อๆคันแม่เพิ่นอยู่เพิ่นจะดื้อพี่น้องเอ้ยจะออกค่อนข้างว่าดื้อ อยากเว้าบ่กับพ่อ
อ๋อ
ไม่เยอะ
ไปบ่ไปหาพ่อเปาหลี่สิพาไป
เป็น
ไม่เยอะ
ฮะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะกินบ่ข้าวนมจีข้าวจีกินบ่
อะไรกัน
ให้
อยากกิน อยากกินเบาหลี่พาออกไปซื้อไปบ่
ไม่เยอะ
จะเป็นหยังไปซื้อข้าวจีซื่อ
ไม่เยอะ
ฮะ
ไอ้หล่อชวันนะ
บ่เลาะสวรรค์นี่เลาะเชโปนนี่
สวรรค์ไปอยู่สวรรค์
ไม่เยอะหล่อสมบูรณ์นะ
เป็นหยัง
ไม่เยอะมั้ย
แม่ให้บ่
ไม่เยอะ
ให้ยังไปซื้อขนมไปซื้อเบาหลี่บ่ได้เอาไปตีจะหน่อย เบาหลี่ไปซื้อขนมนี่ อยากได้บ่
อยากได้
เฮ็ดจั่งใดเอาเพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดลูก เฮ็ดจั่งใด
เขาชื่อ
นบ <chuckles> นบเอาได้ไหมอยากได้กะ
ชื่อได้อีก เออ เฮ็ดจั่งใดคันเบาหลี่เอาเบาหลี่เฮาให้แล้วเจ้าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เขาเวท
เอาเว้น
แม่น
บ่คันเบาหลี่เอาให้เจ้าเฮ็ดจั่งใด บ่เฮ็ดจั่งใดเอา
อือฮึ
หึเฮ็ดจบดีลูกเฮ็ดจบดีเจ้าเฮ็ดได้เอาคันเบาหลีเอาให้เฮ็ดได้เอาลูก
รู้จัก
เอ้า
นบเอาได้แม่
นบเนี่ยเบาหลีสอนตลอด
ใจ
เออ
เออ
คันเวลามีคนเอาให้เครื่องแหละและนบเด้อ เวลาเพิ่นเอาขนมเอาหยังให้แหละนบเด้อสมมุติเบาหลีเอาให้เอา
ขอบใจ
เออยาเบาหลีบ่ให้บัดนี้เด้อ
<laughs> เดี๋ยวดิ
เออ
เออ
เอาสมมุติเบาหลีเอาให้เอาเบาหลีสอนเจ้าให้เจ้านบเด้อลูกเบาหลีเอาให้สมมุติว่าเด้อ
ใจ
เออแล้วก็คันเพิ่นเอาให้นะนบเด้อ เอานบขอบใจทีนึงดู
ขอบใจ
เออเบาหลีสอนให้เบิ่งซื่อเจ้าเขาให้ไหมลูก โอ้
โอ้ยใช่
มันเหี่ยได้หามันเหี่ยได้หา เหี่ย
กำไว้ก่อน
มันเหี่ยได้ลูก เจ้าบ่อยากมันเหี่ยบ่
เหียแล้วบ่ได้ซ้ำ
ฮะ คันมันเหี่ยแล้วเจ้าคือสิได้ซื้อกิน เท่าไรหันเจ้าฮู้บ่เบาหลีเอาเงินให้เจ้าเท่าไรลูก
จักพันเนี่ย
5,000
เอ้ย
แน่น5,000
5,000ด้อยค่าแห้ง <laughs> นับเบิ่งไหมนี่เบิ่งมันบ่แม่นไป5,000เด้ลูกนี่
จะนับเลขฮอดบ่10นับเบิ่งมือนี่นับเบิ่งมือ
เท่าไรอันนี้ฮะ
ฮอดบ่10นับเบิ่ง
จักพัน
รู้จัก
10,000 10,000แม่นบ่แม่นแล้วว่า10,000ซื้อขนมได้หลายห่อได้ใดเบิ่งนี่เบิ่งเบาหลีสิเอามาให้เด้อบัดแล้วจังเอาเด้อ บัดแล้วจังเอาปีหน้าจังเอาเนาะ
กิโล
คิดตัว โอ้ยเดี๋ยวมันนี้เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เห็นหน้าสงสารแล้วดิมันเนี่ย
ใช้ผู้บ่าวเจ้าไปใช้มางวดนี้เฮ็ดง่อยๆหน้าสงสารเลยมางวดก่อนนี่แข็งแข็งคำเว้า บ่ลูกผู้บ่าวเจ้าไปใช้
เอาบ่จัก
ผู้บ่าวเจ้าชื่ออะไรผู้บ่าวเจ้าน่ะ
โอ้โห
หึ
เอาบ่ฮู้
เจ้าบ่ฮู้ เบาบิลลี่กับเบาโอเล่เจ้าแพงไผหลายกว่าหมู่
แพงบอมเมลี่
<laughs> เบาบิลลี่เอาเงินไหนเนาะเบาโอเล่เด้อบ่แพงแล้วแน่บ่ลูก
บ่แพง
บ่แพง
จ้าบ่แพงอีก
คันเบาโอเล่เอาขนมใหม่เนี่ยแพงบ่
บ่แพง
บ่แพงไปโอเล่ไปเอาขนมใหม่ไป เอาขนมมาให้เพิ่นจบนึงให้เพิ่นแจกให้เขานะ แล้วก็เรื่องหันให้เรา
เอาขนมให้ก่อน
เบาโอเล่เอาขนมมาให้บ่แพงเบาโอเล่บ่
เดี๋ยว
เจ้าบ่ได้ซื้อ
เก้า
ข่อยบอกให้เจ้าเป็นลูกข่อยเจ้าคือบ่เป็น
ไม่เอา
นี่เขาเป็นลูกข่อยนี่นี่ลูกข่อยนี่นี่ลูกข่อยได้นี่ลูกบุญธรรมข่อยนี่อันนั้นก็ลูกบุญธรรมข่อยนางเลยนั่นก็ลูกบุญธรรมข่อยเจ้าได้ฉันคือบ่เป็นลูกบุญธรรมข่อย
ไม่เอา
อ้าวมันเป็นลูกข่อยก็อยู่เฮือนเจ้าก็อยู่ได้
เว้ย
สบายอีกข่อยดูแลเจ้าอีก
เว้ย
ฮะ
เยอะ
เป็นลูกหมู่ซื่อๆก็บ่อยากเป็น
นี่แพงบ่ข่อยบัดนี้
แพงบ่เลยนี่
แพง
<laughs> แพงบัดนี้
เอาย้ายให้หมู่นะขนมนี่ ให้เขาคนละอันเด้อ
ให้เขาคนละทง
เรือหันแล้วเจ้าเอาเด้อเอิ้นหมู่มาเอาแม่เอิ้นเขามาเอานี่ให้เขาคนละอันหนึ่งอันพ่อ เรือหันแล้วเจ้าเอานี่เอา
เอาจะแบ่งมุงให้คนละทง
ให้หมู่ เออคนละถุงเรือหันแล้วเจ้าเอาโลดลูก ไปเอาไปให้หมู่ไป คิดว่าบ่ครอบครัวทุกข์ยากพี่น้องพ่อก็ติดคุก เออเอาให้หมู่เด้อให้คนละอันเด้อ
เอาให้
ขอบใจนะขอบใจน้องแก้วมานี่นะเด้อ
ใจ
เออ เอาให้จบดีเอาให้ดีๆเอาให้ดีๆ
ให้ดีๆล่ะให้ดีๆอ่ะ
เออ เออเอาให้หมู่ลูก
อ่า
ขอบใจ
อืม
ขอบใจเอามือไปจับเอา
<laughs> นี่เด้ เดี๋ยวเอาให้หมู่คนละอันคนละอันเออเอาให้
อันนี้นะให้คุณ
เพิ่นบ่กินเอาให้ลูกเพิ่นนั่น
เอาให้ดีๆให้ดีๆล่ะ
เอาให้ดี
ยื่นให้ดีๆ
ๆนี่ผู้บ่าวนี่ ผู้บ่าวนี่เด้
เด้ผู้บ่าวเจ้านี่เอาให้ได้ไหม
ผู้บ่าวมา
เอาเงินให้พ่อมัน <laughs> ใช้ไฟนี่
นี่ทางหลังนี่ให้แล้วบ่
นายหมออยากไป
ที่เราบอกอะชุดก่อนนี่ก็อยากได้โทรศัพท์ก็บิลลี่ก็บ่ทันได้เงินซื้อให้น้องซ้ำโทรศัพท์ แต่ว่างวดนี้หั้นอยากได้รถถีบอีกบ่ลูก หึเจ้าขี่เป็นบ่ล่ะรถถีบ ฮะ เอาจั่งซี้ เอาจั่งซี้น้าบ่าวว่าแนวนี้ก็ได้ น้าบ่าวว่าสิให้เจ้าขับเบิ่งคันขับรถเป็นนี่เอารถไปเลยเนาะ อ้าวเจ้าอยากได้ไปเฮ็ดหยังซั้นรถถีบน่ะ
ไงไม่เยอะเปล่า
เอาคันเจ้าขี่รถใหญ่เป็นแหละเจ้าจังเอาเด้อรถถีบเด้อเอาไปลองเบิ่งฮะ
รถ
บ่เป็น
บ่เป็นก็ลองเบิ่งหน่อยหนึ่งไป
โอ้ย
เอานี่กระแจรถนี่ เอา
โอ้ย
ลองขับเบิ่ง
โอ้ย
ฮะ
อ่ะ
เขาเป็นมีอะไร
เอาจบดีดูเอาจบดีนี่
เขาเป็น รถถีบเอาไป
จะเป็นรถถีบ รถจักรนี่เออรถจักรนี่เป็นบ่
เอาเป็น
รถจักรกับรถถีบกับรถใหญ่นี่เจ้าสิเอารถหยัง
รถถีบ
โอ้อยากได้รถถีบบ่อยากได้บ่รถใหญ่ให้แม่นี่
ไปเยอะ
<laughs> หยอกเพิ่น
<laughs>
คิดฮอดบ่คิดฮอดพ่อคิดฮอดบ่
ไม่
ที่นอน
เอามือออกดีๆเอามือออกดีๆเอามือออกดีๆเออ
ปัดผมออกให้งาม
ปัดผมงามๆดูลูก
ๆ
เจ้าให้บ่เห็นเบาหลีเอาเครื่องให้คนอื่นเจ้าให้บ่ลูก
พ่อหัน
เจ้าให้
กิโล
เจ้าน่ะให้
เจ้าว่า
ก็เห็นข้อยเอาเครื่องให้เขาเจ้าเห็นแก้วมณียืนกอดลักหัวอยู่แจพู้ แม่นบ่แม่นแก้วมณีบ่ ยืนเบิ่งอยู่แจหัวยืนเบิ่งไห้อยู่หมู่เอาขนม
พ่อแม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ให้เขากะ
ฮัลโหล
มึนนะเลยเจ้านี่
โตเลยเนี่ยหมูพรดีมันไล่เอ้ย
ไผไล่เจ้า
เจ้า
ข้อยไล่นิสัยข้อยจะเอิ้นให้เจ้ามาเอาเงินเอาขนม เจ้าเพิ่นปบให้ตลอด ฮะ
เป็นหยังคือปบ
เขา
เห็นนี่ก็อันนี้ก็อ้ายเอาขนมมาให้นี่จะเอิ้นมาให้ขนม
ล่านเลยเขาเล่น เขาเล่นเลย
อืม
กับนางเพว่าเขาเล่นเลยเขา มันบอกอย่าจับคุณรถนะ
เจ้าอยากได้แล้วบ่ผัว
ไม่ใช่ไหน
เอาบ่สิแต่งให้
เยอะ
ฮะ
เยอะ
เฮิงบ่ได้เจ้าสิหาเงินมาให้เบาหลีใช้
เออ
ฮะ
เยอะ
ไม่เยอะ เจ้าอยากเฮ็ดหยังคุมื้อนี้เจ้าอยากเฮ็ดหยังลูกคุมื้อนี้
หากินเลย
ฮะ
ฮัลโหลหูจัก
ไม่รู้จักมามื้อนี้รู้สึกว่าบ่ดื้อเว้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
เบาหลีกับเบาโอเล่แพงไผหลายกว่าหมู่
แทงหมดเลย
แพงหมดเลย
เออ
<laughs> อยู่เป็นเด้อวันนี้ <laughs> อยู่เป็นเด้อวันนี้อยู่เป็นแพงบ่
แทง
แพงเลยหอมแก้มเบาโอเล่ได้บ่ ฮะ
โอ้ย
ฮะเอาหอมแก้มเบาโอเล่เอา
โอ้ย
ฮะ
เพิ่งค่ะแฮม
เอาหอมแก้มซื่อบ่ได้บ่แพง
โอ้ย
หอมแก้มเบาบิลลี่เอา
โอ้ย
<laughs>
<laughs> เป็นหยังคือบ่อยากหอมแก้ม
ไม่
เจ้าบ่แพงซะ
บ่แพ้
อ้าว
บ่แพ้อีกแล้วบัด
อย่าได้บ่แพงเอาเมื่อได้นี่ใด
ทำไมจะ
เอายาก็ยามาคืนเงินน่ะ
นะ
หาเชิงเลย
เชิงเลย
เอาแล่นเอาเลย
เอาให้เลยเอานี่เอาให้เลยเอา
อืมอ่ะ อืม บัดนี้เป็นผู้จบผู้ดีเด้อล่ะเด้ออย่าขี้ดื้อเด้อบัดนี้เด้อ
มันคือเก่าหั่นแหละ บ่หนาวบ่ลูกบ่หนาวบ่ เอาสิ เมื่ออยู่นำเบาหลีเนาะ
เว้ย
บ่เมื่อเป็นลูกเบาหลีเนาะ
เว้ย
เจ้าอยากได้หยัง รถถีบบ่
ละทีบ
เออไปซื้อให้ไปพาไปเอาไป อย่าพาวนะพาไปเอานี่ <laughs> ฮะ
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
เบาบิลลี่รอบ่ลูกเบาบิลลี่รอบ่
โล
มือก่อนบอกว่ากี่ลายมันนี่ยอมว่ารอเหินเด้อโอ้ยใช้สิเอาเงินนี่ก็เอาบ่เงินนี่
โล
ฮะเหรอ
เออรอ
เอาบ่เงินเอาบ่
อ้าว
เอาเท่าไหร่
หาได้หมดเลยหาเงินได้หมดเงินบาท
จะได้เงินบาท
เงิน เฮาเงินนั้นเฮากินเชื่อเฮาชื่อกินแล้ว
ใช้เงินบาทจะซื้อกินแล้ว
กินแล้ว
จะซื้อยังกิน
เฮาชื่อขนม
ซื้อขนม อันนี้นี่ได้จักพันขนมเจ้านี่
เออจัก
ฮะ
โอ้
เจ้าอยากนอนบ่
อย่างนั้นแหละ
แม่เจ้ามาจากโมงแม่เจ้า
5 โมง
5 โมง คันมือได้ที่บอบบิลี่มาถ่ายคลิปแล้วเจ้าเห็นบอบบิลี่แล้วเจ้าย่างมาหาเราเด้อบอบบิลี่สิเอาขนมให้กินเด้อ เห็นบ่พังเฮ็ดจุกดีเฮ็ดจุกดี
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
เด้อ
อืม
โดยจังซี่
ๆโดยแหละ
โดย
โดย
เลย
เออ
เออ
ลุกขึ้นดีๆเอาลุกขึ้นด้วยโอ้ยนั่งเอ็ดขมุงขมเมาอยู่
<chuckles>
ยืนเว้ากันดีๆดูเฮานะ บัดใหญ่มาแล้วไปเฮ็ดงานนำเบาหลี่ไปบ่
ไม่เยอะ
ไปเป็นลูกน้องเบาหลี่เอาบ่เป็นลูกก็เป็นลูกน้องไป
โอ้ย
เอาบ่อยากได้บ่เงิน
เป็นลูกน้องมันเป็นหัวหน้า
<laughs>
เอ้าค่อยเป็นหัวหน้าก็ดีแหละ
เป็นหัวหน้ายัง
เจ้าอยากเป็นหัวหน้าบ่ซั้น
เฮ้ยหัวหน้า
<chuckles>
เจ้าอยากเป็นหัวหน้า ใช่เจ้ามีเงินบ่มีธุรกิจบ่อยากเป็นหัวหน้านะ มีบ่
โอ
จะมีเงินจ้างข้อยบ่จะเป็นหัวหน้า
้ บ่มี
แน่
แน่ค่อยมีเงินจ้างเจ้าค่อยเป็นหัวหน้าเจ้า เด้อ
เฮ้ย
เอา
ไม่ไปอย่าเปล่า
ไปล้างจานให้ข่อยไปซะไป
โอ้ย
ล้างจานให้ข่อยขอให้เจ้า100,000เอาบ่
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยไม่เยอะ
ไม่เยอะ เป็นลูกก็ไม่เยอะให้ล้างจานก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะมา
จะเอาเงินในใช้มาซื้อกินลูก
เงินนี่
โอ้ยแป๊บเดียวก็หมดแล้ว10,000นี่บ่พอข้าวก็หมดแล้ว
บ่พอ นี่เท่าไรมันก็สัก
10,000
10,000
ไปขับรถเบาหลีลงเบิ่งไป
โอ้ย
หนาน้อยหนึงไป ขับเบิ่งน้อยหนึง
โอ้ย
โอ้ย เป็นยังคือห้องโอ้ย
เจ้ากินแล้วข้าวเจ้ากินแล้ว
กินข้าวเพลแล้ว
เบบี้
บ่มีอาหารกิน
บ่มี โอ
เจ้าต้มเป็น้บ่มีนี่ต้มกินเป็นบ่
ยผู้เดียว
เป็น
ต้มเองเด้อ มาต้มเองอยู่เฮือนเด้อ คันแม่ถามว่าไผเอาให้บ่ต้องบอกเด้อว่าเบาหลีเอาให้เด้อ บอกว่าเขาเจ้าเอาให้จังซี่เด้อ จุช่วยเหลือเอาให้จังซี่เด้อ เด้อ
เฮาเองเฮาชื่อเอง
แม่เจ้าตัวอะไรเจ้าเอาเงินมาได้ใช้มาซื้อ
เฮา ลักเงิน
ลักเงินไผ
นะ
เงินมา
โอเคสัตว์ตกลงซะจับมือ จับมือจับมือจับข้างนั่นแหละ นี่จับมือ ไปแล้วไปแล้วบอลลี่จะพาไปซื้อขนมเด้อ ไปซื้อขนมในเมืองไปบ่
เมีย
ไม่เยอะ
มันรอสวัสดิ์นะ
ย้านเนาะแม่สอนว่า
เจ้าย่านบอลลี่บ่
แม่สอนว่าย้านจับขึ้นรถไปขายบ่
ย่านยังคอยเอาขนมเอายังให้เจ้าตลอดเจ้ายังย่านคอย
เงาทุนุงกู
หื
ตลอดน้องทุนุง ตาน้องเธอ
อันนี้อ่ะ
เมื่อกี้นี่เบาอะไร มู ชุดนั้นมูอยู่ดีมาเขาคงนั่งจับมึง
ฮะ
เจ้า
ข้อยเฮ็ดหยัง
แม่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 
นี่อ้ายเอิ้นมาเอาขนมนี่
เนี่ยเอิ้นมาก็เอิ้นมาเอาขนมเฮ็ดได้ซะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็คือที่น้องบ่ค่อยเว้ากับเฮานี่ก็คือว่าแม่น้องแบบว่าเครียดเฮาเรื่องดินนี่แหละแล้วบิลลี่ก็เฮ็ดหยังบ่ถูกคือกัน แล้วก็เลยว่าเอ้าเพิ่นเครียดก็เครียดก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาเห็นน้องเฮาก็อีตนคือเก่าเพราะว่าพ่อก็ติดคุกแม่ก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะแต่เราก็บ่ได้ว่าเครียดเฮาแต่ว่าเฮาเบิ่งเราก็รู้แหล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอาเอิ้นน้องมาเอาเครื่องนำเนาะ โอเคเนาะน้องแก้วมณีเนาะ แพง FC อยู่บ่แพง FC อยู่บ่
แพง
แพงสบายดีเพิ่นดู
สบายดี
บ๊ายบายเพิ่นดู